ป๋องแป๋งเอาตัวรอดจากคนบ้า วันนี้คุณครูพาป๋องแป๋งมาทัศนศึกษาที่สวนสัตว์ ที่นี่ป๋องแป๋งเคยมาเที่ยวกับพ่อแม่แล้วครั้งหนึ่ง ว้าว น่าสนุกจัง ป๋องแป๋งกับเพื่อนๆตื่นเต้นกันใหญ่ คุณครูให้รุ่นพี่ชั้นประถมจับคู่กับน้องชั้นอนุบาลเดินไปด้วยกัน ตอนนี้กำลังมีโชว์ช้างเต้นระบำ ลูกช้างโยกย้ายส่ายตัว เด็กๆจึงเต้นตามอย่างสนุกสนาน ในสวนสัตว์มีโซนพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำด้วย ภายในเป็นอุโมงค์กระจกขนาดใหญ่ มองเห็นปลาต่างๆว่ายไปมา เด็กๆตื่นตาตื่นใจมาก ระหว่างที่เด็กๆเดินชมปลาน้อยใหญ่อยู่นั้น พลันก็มีเสียงเอะอะโวยวายดังมาจากข้างนอก คนบ้า คนบ้า พวกเราหนีเร็ว เด็กๆตกใจพากันวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทาง ส่วนป๋องแป๋งกับเพื่อนๆบางส่วน รีบวิ่งเข้าไปหลบในห้องจัดแสดงแมงกะพรุน ตินตินเสียงสั่นถามป๋องแป๋งว่า ถ้าคนบ้าเข้ามาในนี้เราจะทำยังไง ป๋องแป๋งมองไปรอบห้อง เราจะเอาเจลล้างมือที่อยู่หน้าประตูมาเทลงบนพื้นกลางห้อง ถ้าคนบ้าเหยียบเข้าจะลื่นล้ม แล้วอาศัยจังหวะนี้วิ่งหนีออกไป บิวตี้ พี่ชั้นประถมจึงรีบไปหยิบเจลล้างมือมาเตรียมไว้ ส่วนแบมแบม พี่ตัวโตที่สุดเสริมว่า เอาแป้งโรยไว้เป็นจุดสังเกตด้วยนะ เราจะได้ไม่เผลอไปเหยียบเอง เราจะวิ่งหนีทันหรอป๋องแป๋ง ลาล่าสงสัย ตอนที่คนบ้าล้มลง เราจะรีบเข้าไปฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ใส่ตาเขา น่าจะทำให้มองไม่เห็นไปชั่วขณะ แล้วเราต้องรีบวิ่งหนีออกไปให้เร็วที่สุด ป๋องแป๋งตอบ ทุกคนเห็นด้วยและรีบทำตามแผนที่วางไว้ทันที เมื่อเตรียมการทุกอย่างพร้อม เด็กๆแยกย้ายกันหาที่ซ่อน ทันใดนั้นทุกคนก็ได้ยินเสียงฝีเท้าคนวิ่งมาหยุดตรงหน้าประตูทางเข้าห้อง พร้อมตะโกนโวยวายฟังไม่ได้ศัพท์ โจโจ้ตกใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาจะโทรหาพ่อ แต่ป๋องแป๋งทำท่าจุปากห้ามไว้ ส่วนลาล่าทำท่าจะร้องไห้ ป๋องแป๋งจึงรีบเข้าไปปลอบ และบอกให้ลาล่าเงียบไว้ เราจะปลอดภัยนะลาล่า ทุกคนพยายามไม่ส่งเสียง และเตรียมพร้อมตามแผน ชายมอมแมมท่าทางสติไม่ดีเดินหันรีหันขวางเข้ามาในห้อง ไม่ทันไร ก็เหยียบเจลล้างมือที่พื้นลื่นล้มเสียหลัก ก้นจ้ำเบ้าไม่เป็นท่า นี่แน่ ป๋องแป๋งและเพื่อนๆกรูกันเข้าไปฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ใส่ตาชายอันตรายคนนั้น เขาเอามือกุมหน้านอนดิ้นไปมาไม่หยุด เด็กๆทั้งหมดรีบวิ่งหนีสุดชีวิตออกมาด้านนอกทันที พบเจ้าหน้าที่สวนสัตว์และคุณครูที่วิ่งตามหาเข้ามาช่วยพอดี หลังจากเหตุการณ์สงบ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จับกุมตัวชายสติไม่ดีไป ระหว่างที่อยู่บนรถโรงเรียน ขณะเดินทางกลับ เพื่อนๆต่างรุมถามป๋องแป๋งถึงเรื่องที่เกิดขึ้น เราใช้วิธีหนี ซ่อน สู้ เอาตัวรอดน่ะ ป๋องแป๋งเล่าอย่างตื่นเต้น คุณครูชมป๋องแป๋งและเพื่อนๆที่อยู่ในเหตุการณ์ทุกคน ว่าตั้งสติได้ดีจึงผ่านเรื่องร้ายมาได้ ทุกคนพร้อมใจกันปรบมือให้ป๋องแป๋งและเพื่อนๆในความกล้าหาญและใช้ไหวพริบเอาตัวรอดจนปลอดภัย